5 อันดับราศีดวงปังสุดปี 2569 5 อันดับราศียืนหนึ่ง รุ่งโรจน์ฟ้าเปิด ดวงปังที่สุดปี 2569 ดาวแห่งโชคพุ่งแรง รับทรัพย์ฉ่ำ เงินเข้ามารัวๆ ได้แก่ อันดับหนึ่ง ราศีมิถุน ราศีกรกฎ เป็นราศีฮอตสุดๆ รอบ 12 ปี งานก้าวหน้า เงินเข้ามารัวๆ ศัตรูแพ้ภัย ใครที่รอคำตอบ เตรียมเฮ มาเต็มคาราเบลแน่นอน อันดับสอง ราศีสิงห์ ราศีธนู งานใหญ่เริ่มเดิน หนี้ที่ค้างได้ปลด เงินพิเศษเข้าแบบไม่คาดฝัน ใครที่คิดร้ายจะออกไปจากชีวิต อันดับสาม ราศีพิจิก ราศีมังกร เสน่ห์แรง เสมือนมีณหน้าทอง อ้อนปุ๊บ เฮงปั๊บ พร้อมเปย์สะบัด สิ่งที่ลงทุนไว้เริ่มออกดอกออกผล ดวงดีผีจับยัด อันดับสี่ ราศีกุมภ์ ราศีเมษ ดาวแห่งโชคพุ่งแรง รับทรัพย์ฉ่ำ ปากพารวย ปิดดีลใหญ่ ชีวิตดี คนดีจะเข้ามา คนชั่วจะถูกดีดออกไป อันดับห้า ราศีตุล ราศีพฤษภ บุญเก่าหนุนเต็มที่ เทวดาส่งข่าวดี ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หากคนที่คิดไม่ดี เจ้ากรรมนายเวรจะมาเช็คบิล